สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel พัฒนชัยยนต์ กรุ๊ป และอยู่กับผมโจฮอนด้าเมืองเลย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Honda LEAD 125 ซึ่งดีไซน์ของเขาจะเป็นรถสไตล์ AT ในพิกัด 125cc แต่มากับชุด fairing ด้านหน้าที่คล้ายลักษณะของรถ Family Bike หรือ Moped Bike นั่นเองครับ LEAD 125 จะใช้ชุดไฟส่องสว่างแบบ LED และชุดไฟเลี้ยวด้านหน้าและหลังยังเป็นแบบหลอดไส้ ชุดไฟหน้าแบบ LED รูปทรงมงกุฎมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปทรง V-shape ซึ่งอยู่บริเวณชิ้นบังลมด้านหน้าพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมเดียวกัน ชุดไฟท้ายแบบ LED โคมเดียว ซึ่งจะมีไฟเลี้ยวรูปทรงบูมเมอแรงอยู่ที่ด้านข้าง
ตัวชุดมาตรวัดเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอล วัดความเร็วเป็นกรอบทรงกลมอยู่ตรงกลาง ส่วนจอ MID จะแสดงผล Odo Trip และนาฬิกา
ชุดสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายจะประกอบไปด้วยไฟสูง ไฟต่ำ แตร และไฟเลี้ยว ชุดสวิตช์ด้านขวานอกจากปุ่ม Start Engine ก็จะมีปุ่ม Idling Stop มาให้ เบาะนั่งชิ้นเดียว 2 สเต็ป และมีขนาดค่อนข้างกว้างนั่งสบาย เมื่อเปิดเบาะขึ้นมาครับ ก็จะพบกับไฮไลท์ของเขาเลย นั่นก็คือขนาดของ U-Box ที่มีความจุถึง 37 ลิตร ด้วยความจุขนาดนี้นะครับ ถือได้ว่าใหญ่กว่ารถในคลาส 150cc ด้วยซ้ำ ช่องลิ้นชักทางด้านหน้านะครับ ถือว่าเป็นช่องที่สามารถเก็บของได้พอประมาณ พร้อมกับช่องชาร์จไฟแบบ USB socket ตะขอเกี่ยวของทางด้านหน้านะครับ สามารถพับเก็บได้แบบสไตล์รถยุโรป ถังน้ำมันด้านหน้าความจุถึง 6 ลิตร สามารถเปิดได้โดยสะดวกไม่ต้องลงจากตัวรถ ชุดมือจับด้านท้ายออกแบบมาในลักษณะของแหลกด้านท้าย รองรับการขนสัมภาระ ท่อไอเสียสไตล์มินิมอลขนาดเล็กน้ำหนักเบา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ LEAD 125 นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโจฮอนด้าเมืองเลยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ